สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้ทางช่องเชียงยาพาเลาะก็มีแนวทางนะครับเนาะครับแนวทางเป็นตัวเลขของลาวพัฒนาล่ะครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันพุธล่ะครับ วันพุธที่ 23 เดือนเมษายนครับ ครับก็มาฮอดมาถึงแล้วครับสำหรับตัวเลขของเจ๊ใหญ่เมืองทองครับ เพิ่นก็ส่งมาตั้งเมื่อวานนี่แหละครับบอกก็บ่มีโอกาสได้ลงนะครับเนาะครับเพราะว่ายากครับ ยากกับให้กับหน้าอยู่ตอนนี้ครับ ครับกับว่าเป็นอย่างเนาะครับเนาะมีโอกาสยามใดก็สิได้ลงให้ FC เบิ่งครับ ครับสำหรับตัวเลขของเจใหญ่เมืองทองครับ เจใหญ่เมืองทองก็หลุดไปครับงวดที่แล้วครับ ครับ ปกติเจใหญ่เมืองทองเพิ่นสิมักเบิ่นเนาะครับเนาะครับเพิ่นงวดวันจันทร์ครับ อันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 21แล้วครับก็หลุดก็บ่ค่อยว่าหลุดงามหรอกครับ หลุด เขามาเนี่ยครับสำหรับตัวเลขของเก๋ใหญ่เมืองทองครับ ครับสำหรับเลขที่ออกนะครับเนาะเลขที่ออกงวดที่แล้วก็เป็น 2499 ครับ 2499 24 ก็เป็นลางแหละครับ 24 ตัวนี้เป็นลางครับ 99 ครับเลขเบิ้ลครับเบิ้ลก็เบิ้ลสูงครับ ครับสำหรับเก๋ใหญ่ครับงวดที่แล้วของเพิ่นก็หลุดไปที่9กับ5ล่ะครับ ตัวร่องหาเนาะครับเนาะครับกลุ่มเด่นของเพิ่นกลุ่มเด่นก็เป็น9ล่ะครับ เลขวินก็มี91 9152ครับมา2ตัวอยู่ครับ9กับ2ครับเพราะว่าเลขออก24เนาะครับเนาะครับมา2อยู่ครับแต่ว่าตัวเก่งของเพิ่นก็เป็น9ล่ะครับก็จับคู่ก็มี51 57 58ครับ 95 95 92 92 98เนาะครับเนาะครับก็มี92 98 92 98ครับกับเลขออกอยู่ไกลๆเพิ่นว่าครับอยู่ไกลๆ3ตัวเพิ่นให้มากับ7 8 9 5 8 2ครับหลุดครับจับคู่หลุดครับ วิ่งเก่งครับวิ่งมาเก่งครับกลมเด่นพร้อมครับเอาอันนี้เป็นของเก๋ใหญ่นะครับเด้อครับเก๋ใหญ่เมืองทองครับสำหรับตัวเลขนะครับเนาะครับก็มีความเสี่ยงครับ เป็นชุดลาวพัฒนาครับลาวพัฒนาของเก๋ใหญ่ ครับเอาไปโชคไปหมานนะครับเด้อครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ล่ะครับ กดติดตามให้นำเนี่ยครับ ครับหนึ่งไลค์ก็มีความหมายเนาะครับเนาะครับสำหรับทางช่องก็บ่หยังมากมายล่ะครับ ก็มีแต่เอาตัวเลขล่ะครับมาตอนมาฝาก FC ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาของเก๋ใหญ่นี่ครับถือว่าโอเคอยู่ครับ เก๋ใหญ่ให้มายามใดครับบ่ผิดหวังล่ะครับ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนา ประจำวันที่ ลาวพัฒนาประจำวันที่23แล้วครับ23เมษายนครับ68ครับสำหรับตัวเลขครับ ลาวพัฒนา ครับสำหรับเกียร์ใหญ่ครับเลขวิ่งเลขลูด ลูดไปที่ เก้าคือเก่าครับเพิ่นว่าเก้าคือเก่า เลขออกมาแบบเดียวกันครับ9กับ7ครับ อันนี้เป็นเลขวินครับเอาไปวินเอาครับ เลขวินของเก๋ใหญ่ก็มี1 2 1 2 1 2 7 9ครับ1 2 7 9ครับสำหรับเก๋ใหญ่เพิ่นให้ไปที่จับคู่มากอะมี94 94อันนี้เลขจับคู่นะครับเด้อครับ95 95 97ครับ สำหรับเก้าของเพิ่น มี94 95 97ครับ เจ็ดที่นี่ครับเพิ่นจับ7มากอะมี70 70 72 76นะครับ อันนี้เป็นหลักเจ็ดของเพิ่น ครับ ทั้งหมดก็เพิ่นจับมาอย่างละ3ล่ะครับอย่างละ3คู่ บน ล่างว่าไปเนาะครับเนาะครับ ครับสำหรับชุดนี้ เกียร์ใหญ่ว่ากันเบิ้ลเด้อครับเด้อครับกันเบิ้ล กันเบิ้ล อันนี้เป็นกันเบิ้ล กันเบิ้ลเพิ่นให้ไปที่ 11 ครับ 11 อยากออกห่างจากหมู่นะครับ เพราะว่าเพิ่นจับเอาอยู่พี้ครับ 11 ครับ อันนี้เป็นตัวกันของเพิ่นครับ กันเบิ้ล สำหรับเลขสามตัวเจ๊ใหญ่จับไปที่ 6 6 7 ครับ เบิ่งออกเนาะครับเนาะ สำหรับตัวเลข 1 1 9 ครับ อันนี้เป็นตัวเลขครับ เป็นตัวเลขสามตัวครับ สามตัวเนาะครับเนาะ ครับ ของเจ๊ใหญ่ เจ๊ใหญ่เมืองทองนะครับ เจ๊ใหญ่เมืองทองครับ ครับ เข้ามาแล้ว เริ่มเข้ามาแล้วของเจ๊ใหญ่เนาะครับเนาะ ครับ งวดที่แล้ว วันจันทร์ที่แล้วก็มาอยู่ครับ เลขรูด รูดงามครับ สำหรับชุดนี้เพิ่นกลมเด่นไปที่ 7 ครับ เอาตัวเด่นของเพิ่นก็ได้เด้อครับเด้อ ถ้าว่าเลขหลายตัวครับ ก็บ่ถือว่าหลายตัวเนาะครับเนาะ เพราะว่าเลขมาอยู่ในลักษณะนี้ครับ กันเบิ้ลของเพิ่น 11 ครับ 97 กลมเด่นครับ มันหมานเด้อครับเด้อครับ 97 ตัวรองของเพิ่นเป็น 70 ครับ 70 เอาเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับตัวเลขของเจ๊ใหญ่ครับ มาจากตลาดเมืองทองพุ้นล่ะครับ ตลาดเมืองทองอุดรเนาะครับเนาะครับ ส่งตรงส่งด่วนมาเลยครับ สำหรับตัวเลขของเพิ่นก็บ่หลายตัวล่ะครับ หกคู่ เลขสามตัวก็มักกะจัด ขัดกะผ่านล่ะครับ เลขสามตัวเนาะครับเนาะครับ แต่ว่าเลขกันเบิ้ลของเพิ่น เพิ่นกันเบิ้ลไป 11 ครับ เพิ่นว่าเบิ้ลกำลังมาครับ มาก็มาสูงเป็น 99 ซะครับ เบิ้ลเนาะครับเนาะครับ อันนี้เป็นตัวเบิ้ลของเพิ่นครับ สำหรับตัวเลขก็มีอยู่ 9 กับ 7 ล่ะครับ ตัวรูดของเพิ่น เลขวินก็ 1 2 7 9 ล่ะครับ กันเบิ้ลก็ 11 นะครับเด้อครับ เอาไปพิจารณาเบิ่งครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะครับ ทางช่องก็สิได้ขอลาพี่ลาน้องล่ะครับ ขอให้พี่น้องเอฟซีโชคๆ มันๆ ร่ำๆ รวยๆ เฮงๆ ปังๆ เด้อครับเด้อครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ